เจอกันอีกแล้วนะครับผมมาอีกแล้วครับ Suzuki Carry นะครับรถยอดนิยม ราคาจับต้องได้นะครับคันนี้ ปีหนึ่งสามครับผม ติด LPG นะครับผมคันนี้ ประหยัดสุดๆเลยครับ รถมือแรก เครื่องนิ่งมากครับผมคันนี้สวยงามมากครับ ครับผม ปีหนึ่งสามนะครับมีหลังคา ตู้ทึบนะครับ เสริมแหนบเรียบร้อย พร้อมใช้งานได้เลย ครับ สวยๆเลยครับผมคันนี้ สีเดิมทั้งคันครับผม มีหลังคาตู้ทึบแจ้งลงเล่มเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมใช้งานได้เลยครับผม อันนี้นะครับ มีวิทยุสองดิน เรียบร้อยครับผม แอร์เย็นฉ่ำ ครับ ตัว L อยู่นะครับผม น็อตไม่ขยับ ฝากระโปรงภายในเป็นสีเทานะครับ คานหน้าสีเทา สติกเกอร์อยู่นะครับเดิมจริงๆครับคันนี้ ไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลยครับ เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงเครื่องกันข้างในดูกันนะครับ ไม่มีชนแน่นอนครับ ภายในสะอาดเนียบ นี่ครับผม นิ่งเงียบกริบ ปีหนึ่งสามติด LPG เรียบร้อยประหยัดสุดๆคันนี้รถมือแรกไม่มีชนนะครับผมราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะครับผ่อนเดือนละ สามพันสามร้อยสามสิบสาม บาทเท่านั้นสนใจติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง สาม หก เก้าพัน รีบตัดสินใจด่วนภายในเดือนนี้นะครับผมเดือนหน้ามีการปรับอัตราดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ขอบคุณมากครับ